สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าเรื่องที่กำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนักเตะซึ่งจริงๆแฟนอาร์เซนอลเนี่ยไม่อยากได้ยินชื่อนี้แล้วนะครับเอาจริงๆผมก็คุยกับแฟนบอลอาร์เซนอลบางท่านมาเนี่ยคือทุกคนรู้สึกเหมือน เหมือนเวลาเรา เราเลิกกับแฟนไปอ่ะแล้วแบบ มันจบกันไม่ดีอ่ะแล้วเราก็ไม่อยากเจอกันแล้วอะไรเงี้ยเราไม่อยากเห็นหน้าอีกแล้วอะไรเงี้ยเราไม่อยากได้ยินแม้แต่ชื่อแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยมันมันมีความจริงที่พวกเรา ต้องรู้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราพยายามที่จะฟังนักข่าวคนนั้นคนโน้นคนนี้นะครับแล้วก็ได้แต่มีการคาดเดากันไปเรื่องนี้จริงๆจบแล้วแต่ว่า ถึงแม้มันจะจบเราก็ไม่อยากจบแบบที่เราไม่รู้ความจริงถูกไหม เราอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงเป็นคนที่แพ้หรือเราทำไมถึงเป็นคนที่ชนะอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยจะอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เขาอยากได้ยินเรื่องนี้นะครับมันมีข่าวรายงานออกมานะครับว่าเซอร์เกย์ พาวกิน ซี อี โอ ของชัคตาร์โดเนตเนี่ย เปิดเผยว่าจริงๆแล้วอาร์เซนอลเนี่ยยื่นข้อเสนอให้กับชัคตาร์โดเนตในรอบที่สามเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่ากันกับเชลซีเลยนะครับอันนี้เราไม่รู้จริงๆเราคิดว่า อาร์เซนอลเนี่ยยื่นข้อเสนอ ที่น้อยกว่าเชลซีแต่จริงๆแล้วมันเท่ากันแต่ในความเท่ากันเนี่ย ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเขาบอกมันเท่ากันก็จริงแต่ว่า ในรายละเอียดเนี่ยข้อเสนอของเชลซีมัน มันดูมีความเป็นไปได้มันมีดูมีความจริงจังมากกว่า ยังไงนะครับเอ่อก็อย่างที่เราอาจจะพอรู้อยู่แล้วว่าเชลซีเนี่ยยื่นข้อเสนอเจ็ดสิบล้านยูโรนะที่เหลืออีกสามสิบล้านยูโรเนี่ยเอามันเป็นพวก add-on มันเป็นพวกสิ่งที่ เชลซีจะต้องจ่ายตามมาตามเงื่อนไขความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับสโมสรนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลก็ยื่นเงื่อนไขในลักษณะเดียวกันไปแต่แต่ว่าทางเซอร์เกย์ พาวกินเนี่ยบอกว่า ได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้าน The Atlantic นะครับว่า ข้อเสนอของอาร์เซนอลเนี่ย มันดูมีความจริงใจน้อยกว่าเชลซีอ่ะคือในส่วนของ add-on ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลใส่อะไรที่มันดูเป็นไปได้ยาก เข้าไปในนั้นด้วย เช่นเช่นนะอันนี้เขาไม่ได้พูดนะอันนี้เช่นคือแบบ อาจจะเป็นการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะจ่ายให้กับ ทางด้านชัคตาร์โดเนตอีกเท่าไหร่หรือว่ามุดริดได้บัลลงดอร์ จะจ่ายให้กับชัคตาร์โดเนตอีกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในแต่ละปีจะจ่ายให้กับชัคตาร์โดเนตอีกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเราคาดกันไปนะว่าสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ยากมันก็จะประมาณอย่างนี้ทำไมในส่วนของเชลซีเนี่ยถึงถูกมองว่า มันเป็นไปได้ง่ายกว่า หรือมันดูมีความจริงใจมากกว่า เขาว่าข้อเสนอของเชลซีเนี่ยมันได้รับการตอบรับเพราะว่าจริงจังมากกว่า แล้วเงื่อนไขโบนัสที่เป็นไปได้ ซึ่งรวมถึงโบนัสจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนส์ลีกตลอดระยะเวลาสัญญาของนักเตะ ซึ่งนั่นแปลว่าถ้าเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เนี่ยทางชัคตาร์โดเนตก็จะได้ เงินบางส่วนไป ซึ่งเป็นส่วนที่เป็น add-on ถูกไหม แต่ทำไมอาร์เซนอลมันก็ไม่น่าจะหนีจากเนี้ย แล้วทำไมเงื่อนไขของอาร์เซนอลถึงดูเป็นไปได้ยากกว่า ผมเชื่อว่าด้วยโปรเจกต์ที่เชลซีนำเสนอเนี่ย มันอาจจะทำให้ชัคตาร์โดเนตเห็นว่าเชลซีเนี่ยกำลังวางแผนที่จะสร้างทีมยังไง จะคว้าใครเข้ามาบ้างอะไรเมื่อไหร่เซอร์เก้พอลกินบอกว่าผมเชื่อว่าพวกเขากำลังจะสร้างหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลก เพราะผมบอกคุณได้เลยว่าพวกเขาจริงจังในทุกด้านเป็นอย่างมาก ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา ด้านสนามแข่ง ด้านโฆษณา ทุกด้าน สำหรับเราแล้วเนี่ยพวกเขาทะเยอทะยานมาก นอกจากนี้เซอร์เก้พอลกินยังได้เปิดเผยว่าอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆติดต่อหานักเตะหนแรกเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคม หรือว่าพฤศจิกายนอะไรช่วงนั้นนะครับเอ่อเดือนหนึ่งก่อนหน้าที่อาร์เซนอลจะแจ้งให้กับชัคตาร์โดเนตทราบอย่างเป็นทางการ ในขณะที่เชลซีเนี่ยติดต่อหาพาวกินปลายเดือนธันวาคมเพื่อขอเจรจากับมิคาโลมุดริชซึ่งมันก็นำมาสู่การเซ็นสัญญาของนักเตะในที่สุด อีกอย่างหนึ่งนะครับในวันที่เชลซีไปเจรจาเนี่ยเขาก็เอาผู้หลักผู้ใหญ่ไปเต็มเลย เอาเจ้าของร่วมของสโมสรไปด้วย นั่งเครื่องบินส่วนตัวไป แล้วก็ไปเจรจา โดยให้ทุกฝ่ายเนี่ยมาอยู่ร่วมกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนักเตะผู้บริหารสตาฟโค้ชฝ่ายซื้อขายของเชลซี ทุกคนเดินทางไปที่ตุรกีนะครับในวันเสาร์ซึ่งชัคตาร์โดเนตเก็บตัวซ้อมอยู่ที่นั่น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยหลังการเจรจาเสร็จเนี่ยเบดาดเอ็กบาลี เจ้าของร่วมของเชลซี แล้วก็พอลวินสแตนลีย์ฝ่ายซื้อขายเนี่ยนะครับก็นั่งเครื่องบินส่วนตัวกลับมาลอนดอนพร้อมกับนักเตะ ก็ดูสิเขาจริงจังขนาดนั้นนะกลัวว่าจะมีการไปปาดหน้าระหว่างทางเลี้ยวรถไปนั่นโน่นนี่ถูกไหมอันนี้ผมผมเรียกว่าเป็นความมืออาชีพ แล้วก็ประสบการณ์ที่มากกว่าของทางเชลซี เพราะนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าคณะทำงานของทางด้านเชลซีเนี่ยมันดูมีความเป็นมืออาชีพมากกว่า ผมไม่รู้ว่าโคเอนเก้ซึ่งก็ทำธุรกิจกีฬาซึ่งยิ่งใหญ่มากเนี่ยมีบุคลากรแล้วก็มีประสบการณ์ด้านพวกนี้อยู่เยอะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่กีฬาฟุตบอลก็ตามที่เขาดูยิ่งใหญ่ แต่เขาก็น่าจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการซื้อขายตัวผู้เล่นอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะนำมาถ่ายทอดอะไรให้กับทีมงานของอาร์เซนอลบ้างนะก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นมันไม่ใช่เลย มันเหมือนกับว่าเขาปล่อยให้เอดูทำงานตามที่เอดูคิดว่ามันควรจะเป็นมันควรจะทำแต่สุดท้ายเอดูก็คือก็คือยังเด็กในวงการนะผมมองว่าเอดูยังคงเด็กเกินไปเอดูยังคงขาดประสบการณ์แล้วก็ดูเหมือนค่อนข้างมีอีโก้ด้วยอาจจะด้วยความที่มีงบประมาณจำกัดด้วยผมเชื่อว่านั่นเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งเอดูมีหน้าที่ต้องบริหารจัดการงบประมาณนั้นให้ได้นักเตะที่สอดคล้องตามความต้องการของ Head Coach หรือว่าผู้จัดการทีมอย่างมิเกล อาร์เตต้าภายใต้เงื่อนไขว่า มีงบประมาณอยู่เท่านี้ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่ แต่ว่าผมผมเชื่อว่ามันมันมีอยู่อย่างจำกัด ในขณะที่เชลซีผมเชื่อว่าพวกเขามีงบประมาณอยู่อย่างเรียกได้ว่าไม่จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นถึงได้กล้าถึงได้กล้าทุ่มกันขนาดนี้นะครับ แต่น่าเสียดายว่าในข่าวนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาว่า ไมเคิล มูดริชเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ตลอดสัญญาของเขาเซอร์เก้ พอลกินเนี่ยบอกเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าเชลซีเนี่ยอยากจะเปลี่ยนหลายๆสิ่ง ดังนั้นเมื่อพวกเขาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ทุกคนฟังให้มองถึงอนาคตอีก สอง สาม สี่ ปี ห้า ปีข้างหน้า ทุกคนก็จะเห็นเลยว่าพวกเขามีโปรเจกต์ที่เอาจริงเอาจังมากขนาดไหน ซึ่งนั่นทำให้เชลซีเป็นฝ่ายที่เอาชนะ สงครามในการแย่งชิงตัวนักเตะรายนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เองอทางขอบจอ วี อาร์ ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอยกให้มูดริชเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ก็ขอบคุณแฟนบอลอาร์เซนอลที่รับฟังแล้วก็ชื่นชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ